5 4 3 2แล้วสวัสดีพร้อมกันนะ หนึ่งอย่าคำอย่าคำ หนึ่งอย่าคำ หนึ่ง สองห้า
ได้ น้ำจะช้าเลย
5 4 3 2สวัสดีครับ
มา
พวกเรานะครับแก๊งฮาโรโบนิโกเองนะครับเนื่องจากในวันนี้นะครับ มีเศษของดาวหางฮันเล่ตกนะครับพวกเราแก๊งฮาโรโบ อยากมีเพลงมอบให้พวกคุณทุกคนในวันนี้นะครับ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังครับ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเธอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ
ปฏิทินจากนี้ไม่ไว้เพื่อนับวัน นาฬิกาไม่ไว้เพื่อคอยนับนาที ของชีวิตที่นับต่อจากนี้ที่ได้มีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่
เธอนั้นรักข้างใจอีกหมื่นวัน
จุมพิษเธอสักล้านครั้ง
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
นี่คือบทเพลงที่แก๊งฮาโรโบนิโกเองจะมอบให้สำหรับงาน ที่มีเศษดาวหางฮันเล่ตกในวันนี้นะครับ ท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอทันก็ถือว่าเป็นโชคแก่ท่านนะครับ
วันนี้ดาวหางอันเล่ตกแล้วครับ
ใช่ครับเป็นเศษของดาวหางฮันเล่ครับคุณโฟ
ดาวหางอันเล่มันคือดาวหางอะไรนะครับ
ดาวหางฮันเล่เป็นเพื่อนกับ เป็นเพื่อนกับดาวหาง ฮัลโหลโบนี่โกเองไงครับ
โอ้
อ๋อมีฮันเหมือนกัน
มีความ
ถูกต้องนะครับ
อ๋อมีความ
อ๋อตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันซึ่งเรากำลังมาอวยพรมีชัยไปกับ
อ๋อมี
ดาวหางฮันเล่
อ่ะโบมี
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเอง
อันนั้นเขามาทุก75 ปีอันนี้ของ
ถูก มา
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยนานๆมาทีนะครับท่านผู้ใดที่บันทึกวิดีโอก็ดีใจกับท่านด้วยอ่ะเมื่อกี้ถือว่าเราถือว่าอวยพรไปแล้วต่อไปนี้จะเป็นเพลงของพวกเราเองนะครับ
สอง
ใช่เป็นเพลงอวยพวกเรา
อวยพวกเราเองก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับพวกเราจบเพลงนี้แล้วพวกเราจะตัดไลฟ์เสียทันทีนะครับผม เพลงต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่าน เชิญรับชมและรับฟังเพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเรานั้น เชื่อว่ามันคือเพลงที่ ลึกซึ้งกินใจสำหรับพวกคุณทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
วาสนาผู้ใด
ใด หนอได้ขอได้ดูแลเธอมันเป็นใคร หนอ ถ่ายรูปมาโชว์มาอยู่บอกฝันดีก็นอนที่เธอบายใจได้เลย
วาสนา
วาสนาผู้ใด หนอได้รักได้ดูแลเธอมันเป็นใคร
มันเป็นใครเนาะใช่รู้
หนอ ถ่ายรูปมาเธอมาได้บอกฝันดี
ยัง มันดี
กับเธอ
กูมองก่อน
มากัน
วาสนา
ผู้ใด
ใจ เนาะ
นี่
ได้รักได้ดูแลเธอรู้ไหม
เฮ้ยมันไม่เท่อย่างเงี้ย
เอาใหม่
เอาใหม่ใส่ไหมใส่ไหม
เอา
reset
เอามา
เปิดคอร์ด reset เปิดคอร์ดด้วย
เดี๋ยวเปิดเนื้อก่อนลืมเนื้อ
จอมันดับ
อ่าจุด
เอาเป็นว่า
มาแล้ว
สิ่งเรา เมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น
โอเค
เหมือนถ่ายรายการ5 4 3 2
ต้องเอาใหม่นะบทต้องแบบ
ว่าไม่
อ่ะ
5 4 3 2เนื่องจากเพลงดาวหางฮันเล่เพื่อนของเราจบไปแล้ว
อืม
เราจะเปิดเพลงดาวหางฮัลโหลโบนี่โกเองให้ทุกคนได้ฟัง
อืม
นี่คือเพลงที่พวกเราแต่งกันมาเองแล้วก็รู้สึกว่ามันกินใจสำหรับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ เชิญรับฟังครับ
เล่นผิดหมดเลย เล่นผิดหมดเลย
เอาไป
เชิญแล้วเชิญแล้วฟังเข้าใหม่ครับ ตอนนี้
5 4 3 2มาถ่ายรายการ5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังครับ
รับชมหายไปไหนอะ
5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังครับ
เอาจริงไหมกูเนี่ยไม่น่าใส่แว่นดำเลยนะมันมองเป็ดไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ต้องทำไม่ได้เทคสุดท้ายละเร็วก่อนที่ฝนจะตก
5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังไอ เอาไป5 4 3 2ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
วาส
นาผู้ใด เนาะได้รู้ได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้บอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนัง
กันแล้วมันเป็นใคร เนาะ
เธอคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอ บอกมันดีกับเธอ
เอาใหม่ขึ้นไป
วาสนาผู้ใด
วาสนา
ผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูหนังในหนังก็ไม่มีกูคนเดียวแล้วตรงเนี้ย มึงอ่านเนื้อดิเนี่ย เอาใหม่5 4 3 2 1
ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้ ได้บอกฝันดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
ก็วาสนาผู้ใด มันมีเพลงจบมันมีท่อนจบไหมยังไง
กันแล้วมันเป็นใคร
มันไม่จบเลย
เนาะสุดท้ายเธอคิดได้ยังไง
รู้สักทีว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่าเธอยังไม่มีใคร ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอ
แล้วมันเป็นใคร เนาะ
ถ่ายรูปให้เธอไปบอกว่าเธอบอกดีกับเธอ
ตื่นมาก็เจอชงกาแฟ เธอในตอนเช้า
วาสนาผู้ใด เนาะ
ดูหนัง
แล้วมันเป็นใคร
เป็นใครเนาะเธอคิด
เองก็ช่วยบอก
ส
สักที
ว่าเธอไม่มี
ยังจะไป เธอในตอนเช้า
ยังไม่มี ยังโสดอยู่ใช่ไหมเธอ และนี่นะครับ คือบทเพลงของแก๊งดาวหางฮะโลโบนี่โกเอง ก็ไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ จะติหรือไม่ติ ขอบอกไว้ตรงนี้ พวกเราไม่สน
พวกเราไม่สน
ไม่สน
เพราะพวกเรา ฮะโลโบ นี่โกเอง วงเล็บเปิด
Star is Born
Is Born วงเล็บปิด แล้วเจอพวกเรากันใหม่ ไม่รู้ว่าในโอกาสไหน อาจจะเป็นดาวหางฮัลเล่โคจรมาเจอพวกคุณอีกครั้ง เหมือนแก๊งฮัลโหลโบดาวหาง ไม่ใช่
ดาวหาง
พูดอะไร
เหมือนแก๊งดาวหางฮัลโหลโบที่จะมาโคจรพวกคุณอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ ดาวหางโฟร์ดาวหางสตางค์มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค เราจะทำท่าถ่ายรูปเพราะทุกคนแคปภาพพวกเราไปนะครับสำหรับแก๊งฮัลโหลโบ1 2 3โพสพร้อมกันนะครับ1 2 3สำหรับวันนี้
เราจะเพี้ยแล้วเนี่ย
คงสิ้นสุด
เทไว้เทไว้
โพสไว้โพสไว้โพสไว้ โพส สำหรับวันนี้คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์พวกเรามาถึงจนถึงวันนี้นะครับ ยังไงก็ รักเราไม่ต้องมาก แต่แค่รักพวกเราให้นานๆก็พอครับ